ดูดวงชาวราศีพฤษภเงียบๆอย่าพูดเยอะพ้นวันที่แปดกรกฎาคม นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านต้องปกปิด ห้าถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตาปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศพระผงเก่านะจ๊ะ ครับพิธีใหญ่นะผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี นะผมศัตรูหมู่มารพังพินาศเขาเชื่อกันอย่างนั้นไพรีพินาศนะพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารซ้ายมือจับที่เข่าขวามือเป็นสมาธิปางปราบมาร นะผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองเหรียญห้าร้อยนะจ๊ะทักไลน์มาหมอซันแนะนำให้ท่านพบติดตัวไหมป้องกันเรื่องราวต่างๆครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ปกปิดอย่าพูดเยอะ ครับผมเดือนนี้ไม่ใช่เรื่องราวต่างๆที่ท่านจะต้องมาพูดเยอะครับผมทำให้ท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้าจะต้องเจอสิ่งต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่อย่าพูดเยอะไงให้เงียบ ครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น โอกาสทองเข้ามามีไหมมีแต่อย่าพูดถ้าพูดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมีดดาบปักลงมาเต็มหลังนะครับผมรับรองร้องแน่ ครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างน้องไปทำอะไรให้พี่หรือไงถึงเล่นแทงซะเต็มหลังเลยเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินครับผมครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวท่านก็ต้องเริ่มต้นตีออกจากตีออกห่างหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่ริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงนี้สุขสมสมหวังดังใจหมายปิดวาจาให้เงียบและแอบทำแอบเป็นนู่นแอบเป็นนี่แอบไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆไปเรียนต่อศึกษาเล่าเรียนศึกษาต่อปริญญาด็อกเตอร์แล้วผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินได้รับส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถึงเวลาตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนา แล้วผมจะเทมโบเลสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเป็นไปได้ด้วยดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นตกตำแหน่ง The Lover เพราะฉะนั้นเงียบแล้วได้ดีไม่เอาเหรอ เอาผมเงียบแล้วได้ดีไม่เอาเหรอครับผมเพราะฉะนั้น เงียบแล้วมีแฟนเอาไหมเอา ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนายิ่งเงียบไม่มากที่สุดจะได้คบได้เจอได้พูดได้คุยได้ต่อรองครับบางคนเข้าไปจีบสาวนะครับผมพูดเยอะพูดเยอะได้กินไหมนะแห้ว ผมอาจารย์บอกเลยพูดเยอะแห้วเงียบเงียบผู้หญิงชอบ ครับผมเงียบเงียบอ๋อขี้เก๊กวะเนี่ยใช่เลยขี้เก๊กแบบนี้ผู้หญิงชอบ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาอย่าพูดเยอะ ครับผมเป็นยังไงก็แล้วแต่ในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The Fool การประจบประแจงเลแข้งเลขาเอาเอาใจท่านเป็นพิเศษดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเพราะฉะนั้น The Fool ก็คือทำตัวเองให้ร่าเริงไม่ใช่เงียบก็ เงียบซะเงียบซะบื้อเลยอย่างนั้นไม่ใช่นะ เงียบต้องแบบรื่นเริงสังสรรค์นะมีความสุข เงียบแต่มีความสุขโอ้โหนี่เสน่ห์แรงโคตรนะครับ sex appeal ดึงดูดออกมาเลยนะครับจะจีบสาวต้องทำแบบนี้นะ จะจีบหนุ่มก็เหมือนกัน นะครับผมนะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาจะส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนเหรียญใหญ่มาเริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดกรวดน้ำคว่ำขันเลิกคบกันไปเลย ไม่คบเว้ย คนคนนี้ฉันไม่คบ นะผมฉันไม่คบสวยไม่สวย ไม่รวยไม่เซ็กซี่ นะผมนะปากไม่ดี <laughs> ไม่ไม่ใช่ นะผมเพราะฉะนั้นในดวงชะตานี้ให้ท่านรื่นเริงสังสรรค์นะครับผมให้มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างใครเข้ามาฉันก็ดูนะเปิดรับนะไม่คบกับคนที่นะผมพลังด้านลบเยอะๆนั่นเองนะผมไม่ใช่นะครับในลักษณะแบบนั้นไม่ใช่ <laughs> ครับผมนะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลคุณต้องเจอ partner ที่ดีในช่วงชะตาในพ้นจากวันที่แปดกรกฎาคมเนี่ยเราจะได้เจอ partner ที่ดี คุณจะได้เจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่เจอคนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้เป็นไงครับผมแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง รายได้จะสูงเป็นพิเศษด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร แต่เอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียแปลว่าอะไรจิตใจของคุณจะเริ่มฮึกเหิม ก็เข้ามาสิคะ น้องพร้อมที่จะจัดให้พี่ ไม่รู้ใครเล่นใครกันแน่ อย่างนี้หมอซันกลัวมากนะบอกให้ นะผมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงกลัวผู้ชายแล้ว ผู้ชายกลัวผู้หญิง เดี๋ยวจัดให้ก็เข้ามาสิคะไม่ไป หมอซันไม่ไป อย่างเงี้ย กลัว แล้วผมไปแล้วรับรองปิดประตูขัง แต่เอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงชะตานี้มันจะสุขสมสมหวังเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี แล้วผมเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาหัวใจพองโตหารคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีคราม มีความสุขสดชื่นไล่ลำ หมัดงู ไล่ลำหมัดเสือ หมัดสิง หมัดเสือหมัดสิง ลืมไปเลยหมัดเสือหมัดสิงหมัดริงหมัดตั๊กแตนนะครับไล่ลำแบบคนจีน แล้วผมไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ นะครับสิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นนะผมสิ่งที่จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาต้องมีเหตุ ไม่มีเหตุไม่ได้ เอาผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองมีเหตุไหมมีนะเทวดานำพามาให้มันอยู่ดีๆจะมีโชคมีลาภเนี่ยคุณต้องมีเหตุ มีเหตุเดินก็ไปเขย่าเซียมซีบ้างมีเหตุก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างอยู่ดีๆจะมีโชคมีลาภมันไม่มีหรอกนะครับรอไปเถอะ นะครับผมคุณต้องมีเหตุครับเดินไปเจอพ่อปู่พอดีปู่โสมพ่อซับปู่โสมเมตตาครับผมเมตตาเองเอาทรัพย์ไป ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทวดาส่งมอบถ้วยทองไม่ใช่เรื่องบังเอิญในโลกนี้ ครับผมเทพเทวดาการส่งมอบถ้วยทองมีสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวเล่าสิบมันต้องเกิดความแช่มชื่นมันต้องยิ้มหวาน นะครับผมใครบอกว่าไอ้นี่ยิ้มหวานสดชื่นเกินไปครับ นี่ครับลักษณะคนมีมีเขาเรียกว่าร่ำรวย ครับผมไปไหนยกมือไหว้นะร่ำรวยนะครับลักษณะมีโงเห้งมีสัญลักษณ์มีเบญจลักษณ์บนใบหน้าที่สดชื่นเปล่งปลั่ง ดวงชะตานี้จะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มพระราชาส่งมอบถ้วยทองถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดนะผมท่านจะได้รับถ้วยทอง ขอทำนายว่าดวงคุณจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้านหน้าตาจะหล่อจะสวยเป็นพิเศษช่วงชะตาช่วงนี้สาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านจะรวยเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะรวยรวยรวย นะผม อาจารย์ทั้งงวดนี้ไม่รวยนะเจอแน่อาจารย์ รวยดิท่านรับพลังบวกก่อนทำไมอย่าดูถูกตัวเองนะผมชอบดูถูกตัวเองว่าฉันไม่มีทางหรอกรางวัลที่หนึ่ง ผมรางวัลที่หนึ่งมาทางอื่นก็ได้นะมรดกก็ได้นะนะผมแจ็คพอตออเดอร์มาเป็นล้านก็ได้นะขายดิบขายดีก็ได้นะ นะผมนายหน้ากระจายก็ได้นะล้อเล่นไม่ได้นะจ๊ะท่านทำอาชีพอะไรแบบนั้นมาก็ได้นะ ครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาขอทำนายว่าดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาท ส่งคลิปให้ครับเห็นเฉพาะไพ่นะถ้าหนึ่งคำถาม ถ้าสี่คำถามแถมหนึ่งเห็นหน้าหมอซันเพราะคลิปมันยาวมันต้องส่งส่งผ่าน YouTube ครับผมต้องส่งครับผม ห้าคำถามแปดร้อยบาทส่งคลิปให้นะหมอซันดูดวงแบบนี้เห็นหน้าหมอซันเนี่ย นะผมดูอย่างเงี้ยให้ท่านนะผมนะผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะขอให้ท่านแช่มชื่นครับประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับ